ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้กับพ่อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะ มื้อนี้ยายบลก็อัปเดตงานก่อน สิ หยุดเนาะค่ะ ยายบลสิหยุดงานประมาณวันที่13เนาะค่ะเนาะ คือหยุด13 14 15ตามประเพณีของสงกรานต์เนาะค่ะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียก ก็สิหยุด3มื้อเนาะค่ะแต่ว่า
สร้างไปหาตอนออก
<laughs> สร้างก็สิไปหาต่อนกพะนะ คันบ่ได้หยุดสงกรานต์เลยสิบ่ได้ไปต่อจักเที่ยละนกก็ได้ บ่มีเวลาไปนะคะ ยากแต่งาน ค่ะก็มี ที่สร้างเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะนี่คือ นี่ล่ะเพนียดที่สร้างเพิ่นขึ้นไว้เนาะค่ะว่าสิเฮ็ดไว้สำพังฮอด สงกรานต์แล้วเนาะค่ะมีเถนตีกลับ เถนตีกลับตัวหนึ่งนี่เนาะค่ะ มีชานตรง มีค้อนบนทรงเอ็นหลัง แล้วก็ เป็นชานตรงทรงกลมกง30เนาะค่ะแล้วก็ เป็นชานตรงเอ้ยเป็นนั่นเถนทรงดอกบัวอีกอันหนึ่งนะคะที่เพิ่นขึ้นไว้อยู่นี่ กระโจมน้อยสองอัน นี่ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นสิเฮ็ดไว้แล้วมื้อ ไปรษณีย์เปิดก็สิไปส่งให้เลยเนาะค่ะก็สิแจ้งลูกค้า ไปส่งให้ มีอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เฮ็ดอกไว้แล้ว การหักอีก3ตัว การหักสองข้าง การหักสองข้างปรับได้ถอดได้เนาะค่ะ3บัน3ตัวเนาะค่ะ เป็นกระโจมหน่อยค่ะกระโจม กง27เส้นนะคะ เป็นลูกค้าเก่าที่เคยสั่งน้ำเฮาไปแล้วเนาะค่ะ เคยสั่งไปแล้วเพิ่นงวดรอบก่อนเพิ่นเอา กระโจมใหญ่ไป บัดนี้เลยอยากได้น้อยๆพอได้ใส่นกไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อเป็นนกต่อดิน เอาใส่ถือไปเบาๆง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เป็นกระโจม นี่อยู่2ตัวค่ะ นี่นะคะ อัปเดตงาน ก่อนจะหยุดเนาะค่ะได้บนหยุด3มื้อแล้วค่ะเด้อ วันที่13 14 15 3มื้อ แต่ว่าก็สิ ส่งของได้ก็คือมื้อไปรษณีย์เขาเปิดเนาะค่ะ กับลูกค้าพร้อม <laughs> ลูกค้าพร้อมก็ได้บนแจ้งไปลูกค้าพร้อมก็สิส่งให้เนาะค่ะ คือสิเฮ็ดไว้ค่ะ ตอนนี้ก็เฮ็ดไว้ ขึ้นอกไว้หลายตัวละ ประมาณ 10 บ่พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวเนาะค่ะ ที่ขึ้นไว้ ขึ้นอกไว้ประมาณแปดตัว เป็นเก้าตัวกับกระโจมนี่แหละค่ะ ขึ้นไว้ เฮ็ดไว้ แต่ว่าก็คือ 13 14 15 นี่คือเฮ็ดงานบ่ได้เนาะค่ะ บ้านยายบลเพิ่นหยุดสงกรานต์ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกเนาะค่ะ 3 มื้อ ช่างเพิ่นก็สิไปลันลาล่ะ ไปหาต่อนกพะนะ ไปโคก หาต่อนกว่าซั่น เล่นน้ำสงกรานต์บ่เป็นนำหมู่ดอก ช่างนั่น หาต่อนกว่าซั่น ยายบลก็สิได้ทำธุระอยู่บ้าน วันที่ 13 ก็ไปตบบันทายกลางบ้านเนาะค่ะ 14 ก็สรงดูกผู้เฒ่า สรงน้ำผู้เฒ่า สรงดูกผู้เฒ่าเนาะค่ะ 15 ก็แห่ดอกไม้ วันที่ 16 จั่งสิแล้วเนาะค่ะ บ้านยายบล แล้ววันที่ 16 ยามเช้า ตักบาตรจังหันกลางบ้านแล้วก็แล้วเนาะค่ะ แต่ปีนี้มีพิเศษค่ะ ปีนี้บ้านยายบลมีผ้าป่าเนาะค่ะเนาะ มีผ้าป่า มีรำวงมื้อวันที่ 14 ยามคืนเนาะค่ะ หาเงินสร้างศาลาอยู่วัดเนาะค่ะ ศาลาพักญาติ สร้างเสริมขึ้นมาอีกเนาะค่ะ มันมีงามแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่พอให้คนนั่งเนาะค่ะ ก็เลยสิเฮ็ดเสริมขึ้นมาอีก ต่อเทิบต่อหยังออกมาอีกนะคะ เลยสิหาเงิน หาเงินเฮ็ดต่อ ก็จั่งถ้าคอยติดตามเบิ่งเนาะค่ะ ว่าหมู่บ้านยายบลเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแหน่ ตอนนี้ก็อัปเดตงานคือเก่าค่ะ งานช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ จักหน่อย ประมาณตอนบ่ายนี่ก็สิ จักสิไปทางใดล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดถิ่มไว้ มีเวลาเฮ็ดอีก 2 มื้อ คือมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะค่ะ วันที่ 13 14 15 ก็หยุดแล้ว เฮ็ดบ่ได้ หลังสงกรานต์จั่งค่อยเจอกันค่ะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้พี่น้อง ลูกค้าของยายบลมีความสุขเนาะค่ะเนาะ สนุกสนานกับสงกรานต์ปีนี้ บ่มีอันตรายอิหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะ ให้มีความสุขทุกครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนยายบลมาตลอดเนาะค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายบลเนาะค่ะและเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ได้7 ปีแล้วค่ะ นะคะปีนี้ปีที่7แล้ว ก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ